จะลงไปสตาร์บัค มาถามตั้งแต่10 โมง กว่า เพราะว่างานมันทางการมาก
เออแต่พี่ก็ว่ามันเป็นทางการ ลงนามอะไรไม่รู้เขียนแบบโคตรทางการ
อ้าวอยู่เขาได้ด้วย
ทำงานนะเดี๋ยวกลับบูธ
เดี๋ยวแหมจะกินสตาร์บัคแต่ แกฉันต้องแลกเวรกับชาวบ้านเพื่อมาเจอแกแล้วอยู่ถึง2 ทุ่มคิดสภาพแล้วกัน
ถ่ายให้หน่อย
แต่น้ำอ่ะอยู่ถึงแค่บ่าย 2
ก็ใช่ไงแล้วหนูอยู่ถึง2 ทุ่มฮัลโหล
ใช่ป่ะ
แล้วเวลาที่เหลือฉันจะทำอะไร
เป็นญาติใช่ป่ะ บ้านตรงข้ามแล้วเป็นญาติด้วย มีอะไรหมด
ใครรีบเรียงคิวเข้ามาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครแบบ
เอาไปเปลี่ยนใน
ตีนะตี
อ่ะ ได้
เร็วแหละ
มันว่าใครวะ มันหลายคนเหลือเกิน
ได้ยังวะ
อีกนานไหมอีกนานไหมแม่ง
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
เหนื่อยใจ
เซลฟี่แต่แรกจบ เอาหมิวดู มันเมาวายมาใช่ไหม
เหม็นเมาหรือเปล่า เมา
หมิว หมิวเมาเหรอ เออ แต่ลืมฝากกล้อง พี่เปิ้ลมาปะ
ไอเมย์เหรอไม่
ทำไมเลือกกู ไปละ เข้าบูธก่อน
ไปไหน
ไปทำงานนิดนึงเดินมานาน
นิดนึงว่ะ
แล้วเดี๋ยวมาใหม่ อยู่บูธใช่ไหม
ไม่ได้ใหญ่มากนะจริงๆแล้วอ่ะ
วันนี้มาทำงาน
ใจอ่อนใจอ่อน นิดเดียวใจอ่อน
เมล
ไม่รู้เลยเพราะว่า ไม่เราด้วยนะ ไม่ได้ แต่มันประกาศส่ง
ก่อนที่จะเลี้ยวใช่ไหม
เลี้ยวแล้ว ทำงานมันต้องแบบติดต่อบ้าง แต่วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไร อยากรู้แต่ไม่อยากถามก็รู้ดีอ่ะ ใช่ไหม คือมีอะไรปุ๊บต้องออก มีลูกมีอะไร
คลิปนี้เดี๋ยวนี้มีคนมาคุมตลอดเลย
แล้วมันได้ มันก็น่าจะได้ คือเรื่องของแม่
ไม่เราดีนะเราไม่ได้ยินเรา ไม่ค่อยจะแก้กันได้เลย
รู้ยัง
เพราะตอนนั้น
เงียบ
พูดถึงเรื่องฉีดยา
พี่แต้บอกว่าไปหาหมออึ้งเลยเฮ้ยหมอชื่ออะไรวะบอกไม่รู้จำไม่ได้
เคอรี่ไงเคอรี่
ไม่รู้ชื่อหมอบอกว่าไม่มียาเพราะว่าหมอฉีดยาให้
เข้าหลังบอกเลยได้เขาฉีดยามาให้
คือเรื่องของเรื่อง
ไม่แล้วเดี๋ยวแม่บอกว่าขอลงไปฉันหน่อย
แม่ไม่ดูคลิปหรอก ปล่อยแม่มัน
แต่คงไม่ได้เยอะ
ทีหลังไม่ต้องกลับไปจะแปลไว้2 วัน
ไม่ได้ แค่นั้นยากก็ประมาณแล้ว
ชอบใจจริงเลยอ่ะ
ตอนทำนี่ก็เป็นอย่างนี้พี่ อะไรมาได้ก็มาไหนมาไม่ได้ก็ ก็ยังไม่คิดอย่างนี้ไม่เจอยาแม่อีกแล้ว คืออะไรเราก็นึกว่าจะยาว
ใจเผื่อแล้วไม่คนไม่เจอน้องยาว
ยาวมากเลย3 วัน 2 วันวันที่3มาเลยจ้างงานแซ่บ
เดี๋ยว
บอกว่าไม่แปลว่าที่จริง ว่าอะไรที่ไหนงานปิดใช่ไหม เอา
แบบไม่ดีไม่ให้เข้างานไม่ให้ไปดู
แต่ก็สวยแล้วใช่ไหม
ถามพี่แปมเลยค่ะ พี่แปมถ่ายคลิปให้ด้วยค่ะ
โอ้ดีอ่ะ มันไม่ได้ จริงปะเนี่ย เป็นน้องเก่ง พยายามไม่เก่ง
ห่วงงาน
แมสว่ะ ดูนี่ก็สงสารแมส แล้วก็เราก็แท็กนี่
แมสลูกคู่
ไป
แล้วนั่งอยู่
อืม
ใช่
บ่ายโมง
พอเห็นรูปน้องมาเอาแล้วเรามี moment เรามี moment แล้ว
ไม่อะไรทั้งสิ้น
นี่
อย่างดูซูโทเปียดูแล้วเหรอ
นี่เราเป็น moment เราเป็น moment สักหน่อย
ไป
เดี๋ยวหน้าน้ำก่อน มองไม่เห็นนะ หน้าน้ำผ่านไหม
ไม่
ไม่ได้ว่ะไม่น่าเอาใหม่กัน
ฮะ ตอนนี้หนูลืมเอาแป้งลอร่ามาเซียขึ้นมาจากรถหนูก็จะใช้แป้งเด็กแทน
ก็ดูเหมาะดีนะ
มันเลยผิดเบอร์นิดนึง ฮะ อะไร มันผิดเบอร์นิดนึงวันนี้ลอร่ามาเซียอยู่ในรถ
ขออีกรอบ
ลอร่ามาเซีย
ลิ้นเป็นไร
เรียนเป็น ดูไอ้นี่
อะไร
อะไร bad driver อะไรอะ ไอ้
จะพูดบ้าง
bad driver
เขาชีวิตจริงเขาเป็นสัตว์ตัวจริงๆ มาถึงนอกเรื่องเป็นสัตว์ตัวจริงๆแล้วในเรื่องก็เป็นสัตว์ตัวด้วย
ดูหน้าน้องสิ
อยู่
อ๋อหมายถึงว่าคนที่เล่นเป็นทีมนะ มองเหมือนตัวจริงตัวจริงของทีมเขาเหรอ อืม ใช่
พี่บอกให้ไปทำสมาธิ วันนี้ทาลิปสติกด้วยปากใหม่ เออเหมือนมากก็คนนี้เคยลงมุกในไอจี น้องชื่ออะไรวะ
เนี่ย เหมือนเลยตัวขาวๆนะ เราบอกแล้วนะว่าคนนี้เป็นพยาน ตอนเดินก็ค่อยดูกันแล้วกันนะ
มันบอกว่าไงบ้างนะ บอกเราเรามา ตัดสินใจรัก
ว่า มา
เคยลงมุกในไอจี
เออ
แซรอน
ชื่ออะไรนะ
แซรอน
ฟัง
แต่มันนะผอมมาก ไอจีแต่ว่าผอม ผอม
คนตามเท่าไหร่
ไม่เยอะ
รูปภาพนิ่งอะเหมือน แต่พอขยับแล้วไม่เหมือน
เรามันยิ้มเหมือนกูเว้ย
เขาแก้มใหญ่กว่า หรือหน้านางแน่นนะ แน่นจังอะ หรือเกาหลีเขาหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ค่อยลง อะไร สรุป
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรหรอ
ถ่ายรูปดิ ไม่กล้าไปขอถ่ายรูป
จะมีคนไปบอกมันไหมว่าหนู
บอกว่า ไม่เอาแล้วเข้าคลิป
ไปแล้วปาก
แล้วโพสต์ลงทวิตเตอร์เลยต้องปากคล้ายๆกัน
เออใช่
รู้ไหมแม่
เอาตรงนั้น เอาเข้าไปได้ด้วยเหรอ ความคนเนื้อ
ใช่เปล่า เทคสี่เปล่า ไม่ใช่อันความแบบรอบเดียว ที่เราซ้อมอันความสองรอบใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้ อันความรอบเดียวทุกสิ่งแล้วก็บ้านเมืองเลย
เอาให้เราร้องทั้งเพลงก็ได้เลย
มันร้องงี้เหรอ
จริง ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยร้อง
ไม่ต้องร้อง นี่ เอาไม่เป็นนะดิเดี๋ยวขึ้นไปหาข้างบนร้องเป็นเปล่าไม่หาเขาร้องจำ
เอาไว้วันหลังแล้วกัน ไว้วันหลัง ไปถามกันวันหลังเนาะ
น่าจริงจังมาก
เออมีงานยกแล้วไปเปล่า
ที่ไหนที่ไหน
ไปดูกันไม่ใช่ no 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 no
แล้ว ดูไดรี่ตุซี่มา เดี๋ยวมาอยู่ ตอนแรกไม่ชอบหรอก
ใช่ ไม่เป็นแล้วคนที่ทีมอะก็ไม่ได้เป็นแล้วเล่นเหมือนมาก เออไอคนที่เล่นเป็นทีมอ่ะก็ไม่ได้เป็นเว้ย เราเล่นเหมือนมากเล่นแบบ
แบดไดเบอร์
มึงต้องมีเพื่อนเป็นแบบแกล้งเราอะทุกคนอะ วันนี้วันอะไรวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ของใครอ่ะ วันที่7นี้วัน
ไปปะ
เขาบอกอยู่วันจันทร์ ไปตั้งแต่จันทร์เช้า
เออ
แล้วไปทุกวันดี เครื่องสำอาง Luxury
ขออีกรอบ
Luxury Amishi Fragrances and Cosmetics
เกลียดแบบนี้
แต่น้ำมันเน้นน้ำหอมเนาะ
อืมน้ำหอมเยอะมาก
บ้านฉันไม่ได้บ้าน้ำหอม
โง่เครื่องสำอางมีแค่จีวองซี่มั้ง
อ้าว จริงเหรอ แล้วถ้าฉันไปแล้วไปดูแค่จีวงชีแล้วมัน
ขอดูหน่อย
บับเบอรี่
เออ อืมเครื่องสำอางแต่จีวองซี่ก็ดีนะแล้วถูกมาก
มีรอเรือ
แป้ง
มือมันขาดอะไรสักอย่าง
แล้วมีสกินแคร์ด้วย
อ๋อ
มาดามเลวีน
ขาดอะไรสักอย่าง
มาลองเพลง
ไอ้ถูกนะ ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ชอบนะเพลงเนี้ย
ไหน
ใช่แต่ว่าถ้าร้องได้
เอาจริงๆมันไม่มีรอเรือ
เราชอบเพลง
เออหาในเน็ตดิพี่
อยากรู้เหมือนกันเนาะ
ยังมีปัญหากับสตรอเบอรี่อยู่
มันมีพี่จรัน
น้องนี่เหรอ อุ้ย โอเควันจันทร์
ไม่เน็ตมันยังไม่รู้ว่า
มาแล้วเว้ย ใครเร็วกัน
เดี๋ยวนะ โอ้ยมีวอแหวน
เอาไปกันใหญ่เลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ต้องเขียนบทส่ง
ไม่มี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 เอาไม่มีจริงใช่ไหมเห็นไหมเอาส่งไม่มีรอเรือ
แกปเปอร์
ไอ้นี่เอา
เนี่ย คือจ้างเขามาทำ production แต่นางมาแบบ ส่งร่างแรกมาใช่เลย
อ๋อโอเค
แปลกๆอ่ะ
โอเค ใช่เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไป
แล้วไปแล้ว
กดละ
ตัวแพนเค้กมาเล่นด้วยไปโปรโมทที่จีน
จีนเลยเหรอ
เป็นนางเอกก็ต้องไป แต่ว่าเป็นละครที่เกี่ยวกับคนบ้า ก็เลยเลือกนางเล่น
ไม่ไก่ไปไม่ให้ไป
มืดไปเนี่ยมืดไหม
ไปจริงเหรอ
ดันไปเร็วๆนะซ้ายอ่ะ
ไปด้วย เอาไม่ไปเหรอ
ทำไมอ่ะ
โปรโมทวันเดียว
อยากไปยุโรปบ้าง
ลงคิว8 วันโปรโมทวันเดียว7 วันเที่ยว ไม่รู้พี่เมาลง ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าพี่ที่ทรูอ่ะพี่อะไรอ่ะที่เขา ดูแลเรื่องจีนประเทศจีน เป็นคนแบบ เออไม่ไปก็ได้ นั่นแหละเหมือนเขาก็จะแบบคอย contact แบบจีนให้ ใช่นะ
เออไป
ไม่
ก็หิวเหมือนกันนะ
หนูฝากไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วค่อยลงมากิน
นับลูกไว้ไหมลูก นับลูกไว้ไหม
สองลูก
กินให้หมดหมดไปเลย
แล้วเอาไว้ในนี้ได้ไหมไม่ไว้ที่อุณหภูมิปกติ
ไว้ได้
โอ๊ย
บินไป กรุงเทพ
พี่ครูร้องเสียงดังๆหน่อย
โอ้ยไม่ได้หรอไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วเนี่ย
พอกูดังนิดหน่อยก็ดัง ได้ยินแต่เสียงตัวเองแล้วเนี่ย ฟังหน่อย อยู่ยาวเลยเพราะเราอ่ะ
ไม่ก็กลับวันนี้
ไม่หมายถึงวันเนี้ย นี่แหวนใส่ไม่เข้าหรือว่า
เขาตั้งใจ ใส่
อะไร
ทำไมโฟกัสที่
เหมือนอะไร
เดินเข้าไปในตู้
รอดาวอ่ะ
เสร็จอีกพี่แบบเราเสร็จเราลงเลยได้ไหม
เขาบอกว่า
เราถ่ายรูปถึง2 ทุ่ม
ไป2 ทุ่ม
จริงดิ
2 ทุ่มยาวๆเลย4 ทุ่มไปอาเซีย พี่หนิงไปหาพี่เอ็มมาค่ะ พี่หนิงบอกเหลืออะไรอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่แปมไปส่งน้ำเสร็จแล้วพี่แปมจะออกมา ถ่าย
พี่แบบออกมาถ่ายรูปก่อน
ขับรถกลับบ้าน
อ้าว
ไม่รอไม่เลออะไรแล้ว
พี่แปมดูรักศิลปิน
ไปเที่ยวงานเธอเที่ยวไทยก่อนนะคะ
ไทย
ไทยไทยเที่ยวไทย
เดี๋ยวต้องไปแกรมมี่แล้วล่ะ
ใครมีแพ็กเกจแบบถูกๆอ่ะไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
เขาไปเที่ยว
ก็ DM มาหาหนูเดี๋ยวหนูออกมาซื้อ
เดี๋ยวไปทำงานก่อนไหม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
ต้องบอกว่าเธอเที่ยวไทยเที่ยวไทย ไปต่างประเทศทำไม
อะไร
ไม่มีอะไร
เผื่อมี
นี่ไงเดี๋ยวพี่ไปเขาจะไปซื้อแพ็กเกจทัวร์ไว้ให้
อันนี้อะไรอ่ะ
หลีเป๊ะหลีเป๊ะของน้ำไหม
เออไปดูหลี
อันนี้คืออะไร
ก็จะไปดูแพ็กเกจอยู่
อะไร
นี่มันอะไรหมูนะ
หลีเป๊ะไงเก็บไว้ดู
ไม่อุ้ยแพงแพง 7,500 บ้าเหรอ
งงก็บอกว่างงก็ต้องบอกว่าแพง
อ้าว
นี่หรอ
ไปเที่ยวเธอเที่ยวไทยก่อน
ไทยเที่ยวไทย นี่ก็เคยเที่ยวไทย
ได้ค่ะ พี่ที่จัดการให้
บายบายซ้ายลง
มันต้องผู้ชายจับหลังผู้หญิงแล้ววะ ดูภาพดินี่มันต้องผู้ชายจับหลังผู้หญิงแล้ววะ ทำไมเขาไม่หันหลังเข้างาน ทำไมเขาไม่หันหลังเข้างานแล้วค่อยถ่ายรูป
ไม่ได้เดี๋ยวไปโยน
ดูไม่แต่งของข้างชุดเกงในชุดเลย เกงในชุด
อ้าว
ลงทุนมาจากนู่นแล้วก็มานี่
ไม่ได้แม่อยู่ก่อนนะมาจากนครสวรรค์